ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจ้าหอเจ้าบ๊ะจ่างของเราเนี่ยก็มีรสชาติที่หอมหวานใส่ใบไผ่จีนอย่างดีเลย เป็นที่มาของคำว่าบ๊ะจ่างของเปาอุ๋ยรสชาติจะไม่เหมือนกันกลิ่นหอมมากมันหอมใบไผ่ด้วย แล้วเราใช้นึ่งเอา มันโถหอมมากเป็นแต่ไส้ฟักทองนะแล้วก็ไส้เผือกจะมีกลิ่นรสชาติหอมกินแล้วถ้าไม่อร่อยนะยินดีคืนเงินเลย อร่อยมากหอมมาก
ทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่ตลาดจีนโบราณบ้านชากแง้วค่ะ
เลยหาดจอมเทียนมานิดนึงปักหมุดมาได้เลยง่ายมาก
ก็คือมาง่ายมากจริงค่ะที่นี่นะคะเขาเป็นตลาดที่เปิดมายาวนานกว่า10 ปีแล้วพี่กิฟต์แล้วก็มีชุมชนที่นี่นะคะเขาอยู่กันมายาวนานมากกว่า100 ปีเลย
โหกว่า100 ปีเลยเหรอ
อยู่มานานมาก
นี่ตั้งแต่นั่งรถลากมาเนี่ยระหว่างทางสองข้างทางของกินเยอะมาก
จริงจริง
คือเรียกกันเป็นตับเลยอยากกินอะไรอะมาที่นี่ได้กินหมด
ของเขามีแบบหลากหลายแทบไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละร้าน
แล้วมุมถ่ายรูปเขามีเยอะไหมอะ
มุมถ่ายรูปที่นี่เขามีเยอะมากค่ะคุณผู้ชมก็คือ เห็นสังเกตนะคะ ตอน5 โมงเย็นเนี่ยเขาจะเปิดไฟข้างบนก็คือสวยมากหลายมุมมากคืออาหารอร่อยมีมุมถ่ายรูปเยอะมาก
หุย เจง ฉันเห็นแล้วฉันอยากกินหลายอย่างมาก
ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจ้าหอเจ้าเชิญเลยจ้า
ใช่แต่ว่าตอนนี้ ได้ยินเสียงตรงนู้นและร้านที่เราตา
เออใช่
ไล่เหลียวไล่เหลียวหอเจ้าหอเจ้า
มหา ร้านตำนานที่นี่
ใช่
แล้ว
ร้านเป่าอุ๋ย
น้องพีจ๋าน้องพีจ๋าไปร้านเปาอุ๋ยให้พี่หน่อยพี่อยากกินบ๊ะจ่างแล้
กินแล้วรวยกินแล้วรวย
ไปเลย
วถ้ามาที่ตลาดนี้นะบอกเลยว่ามีรถลากแบบนี้รถลากจีนโบราณเธอใช้บริการน้องพีชเลยนี่
ก็คือสุดหล่อใส่ชุดจีนแบบนี้
เอ็งดูเข็นนุ่มไหมฉันนึกว่ารถลากไฟฟ้า
จริง
นี่น้องพีชรถลากจีนทุกคนมาใช้บริการได้เลย
ที่นี่เขาบรรยากาศดีแล้วก็พอ5
มาก
โมงคนคึกคักมากพี่กิฟต์
ที่สุดที่สุด
ไล่เหลียวไล่เหลียวไล่เหลียว
รถเข็นเราก็ถึงแล้วร้านนี้วันนี้
นี่คือร้านเปาอุ๋ยคนอื่นเนี่ยเขาเห็นน้องปุ๊บอยากจะมาแค่ถ่ายรูปแต่วันนี้เราจะช่วยเปาขาย ช่วยเปาอุ๋ยขายเลย
ขอถ่ายด้วยได้ไหมพี่ขอช่วยเรียกลูกค้าด้วยได้ไหมลูก
เอกลักษณ์ร้านนี้ก็คือการเรียกลูกค้าค่ะ
วันนี้เราทั้งหมด5 คนเกิร์ลกรุ๊ปวันนี้ก็จะมาเรียกลูกค้าค่ะเรียกไงลูกก่อนพี่หน่อย
ได้เลย
ห่อเจี้ยวห่อเจี้ยวไล่เหลียวไล่เหลียวค่ะกินแล้วรวยกินแล้วรวยค่ะ
เอามา1 2 3
ห่อเจียห่อเจียไล่หลิวไล่หลิวกินแล้วรวยกินแล้วรวย
ห่อเจียว จะหมดแล้วจ้า2 ห่อสุดท้ายจ้า
เอามันโถไปเพิ่มไหม
มันโถอร่อยมากมันโถชนะเลิศเลยจ้า
อร่อยมากมีไส้เผือกไส้เผือกกับไส้ฟักทองมีจ้า เอาล่ะไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงค่ะเมื่อกี้ช่วยเปาอุ๋ยขายแล้วขอค่าแรงขอชิมบ๊ะจ่างหน่อยได้ไหม
ได้เลยได้เลยได้เลยจ้ะกินแล้วรวยกินแล้วรวยบ๊ะจ่างกินแล้วรวยนะ
โอ้ย นี
เลยนี่เห็นไหมไข่แดงแดงไข่แดงแดงหมูชิ้นโตโต
่ โอ้ my god
หมูชิ้นแต่ตัวแปะกล้วยเนี่ยใครสมองไม่ดีเนี่ยกินแล้วสมองดีแปะกล้วยเนี่ยกินแล้วดีถั่วนี่ก็ดี
อ่ะฮะ
อย่างนี้ได้เลยไหม
กินได้ลมเลย
ได้เลยได้เลยได้เลย
ไม่รวยนี่กลับบ้านไปแล้วเป็นแทงหวยนะได้รวยรวยแน่ๆเลยนี่ขอเจ้า
กลับไปหนูไปซื้อลอตเตอรี่เลยนะวันนี้ต้องถูกนะดูค่ะทุกคน
อ๋อนี่ดูดูเชียง ดูก่อนดูก่อน
กุนเชียง
ทำไมอร่อยนี่บอกกลับบ้านไปนี่ร้องเลย
คุ้มมาก
ร้องหอเจี๊ยะกินแล้วร้องหอเจี๊ยะอ้าวหนึ่งสองสามเจี๊ยะเลย
ใช่ไหม มา
เห็นไหมเห็นไหม
พูดพร้อมกันเลย1 2 3 ห่อเจี๊ยะ
ไล่เหลียวไล่เหลียวมาแล้วหอเจี๊ยะแล้วไล่เหลียวไล่เหลียวมาแล้วมาแล้ว
อร่อยมาก
หนูเนี่ยไม่เคยกินบ๊ะจ่างมาก่อน ก็คือนี่ก็คือเปิดประสบการณ์ครั้งแรกทานเข้าไปแล้วก็คือเฮ้ยรสชาติมันอร่อยอ่ะพี่กิฟต์แล้วก็คือแบบมันเข้ากันได้ดีอ่ะ
อ๋อ ใช่ใช่ใช่ อืม
อร่อยมาก แล้วก็ไส้เขาแน่นมาก ลูกไม่ต้องใหญ่มาก แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลมันรวมกันแล้วก็คือแบบมันอร่อย เครื่องครบ
อืม
เปาอุ๋ยจ๋าขอชิมหมั่นโถหน่อยจ้าอันนี้คือหมั่นโถของร้านเปาอุ๋ย
อืมใช่ ใช่
อ่ะอันนี้เป็นเผือกกับฟักทองเองเอาอะไร
มาแบ่งกัน ถ้าฟักทองจะเป็นสีเหลือง
อ่ะได้
ถ้าเผือกจะเป็นสีม่วง ลูกใหญ่มาก ลูกใหญ่มากค่ะทุกคนดู
เท่าหน้าเลย
เท่าหน้าดูเท่าหน้าเลย
อันนี้คือหมั่นโถเนื้อนุ่มแน่นมาก
ดูดินุ่มนุ่มมากนุ่มมาก
ฟูมากฟูสุดอ่ะ ชิมเลยดีกว่า
ชิมกันเลยว่ะ
อุ้ย
อยากกินข้าวต้มไหมเนี่ยอร่อยไหมอร่อยอ่ะ
นุ่มมาก ฟูเลยอ่ะ
หอมไหมหอมไหมรสชาติเป็นไง
หอมค่ะหอมรสชาติอร่อยหอมเลยมันหอมมากมันหอมแบบเป็นรสชาติเผือกขึ้นมาเลย
ไส้เผือกไปแล้วมาไส้ฟักทอง เป็นหมั่นโถที่กินเปล่าๆแล้วฟินมากค่ะ
หนูอะไรลูก
เพราะว่าเขามีความหอมแล้วก็อันนี้ฟักทองมันจะมีความหอมฟักทองขึ้นจมูก
มันโถนะกี่ลูกกี่ถุงลูก
ขายยังไงคะ เยอะเลยมาก
ที่มาของเปาอุ๋ยก็เคยเปาอุ๋ยเคยแต่งชุดจีนในวันประเพณีไหว้พระจันทร์พอแต่งไปแต่งมาก็ทุกปีต้องแต่งเพื่อช่วยที่ศาลเจ้าก็เลยคำได้เรียกคำว่าเป็นเปาอุ๋ยแห่งตลาดจีนบ้านช่างแง้ว <laughs> เป็นเปาปุ้นจิ้นที่ขายนะเป็นบ๊ะจ่างสูตรประจำตัวของเรานะบ๊ะจ่างของเราเนี่ยมันออกเค็มๆหน่อยก็มีรสชาติที่หอมหวานใส่ใบไผ่จีนอย่างดีเลยเป็นที่มาของคำว่าบ๊ะจ่างของเปาอุ๋ยรสชาติจะไม่เหมือนกันจะมีรสชาติจัดนิดนึงไม่จืด บ๊ะจ่างจีนจะออกจืดๆของเปาอุ๋ยจะออกเค็มๆนิดๆกลิ่นหอมมากมันหอมใบไผ่ด้วยแล้วเราใช้นึ่งเอาเราไม่ได้ใช้ต้มนึ่งนะข้าวเหนียวจะสุกพร้อมกันหมดเลยเขาจับเวลานึ่งข้าวเหนียวมันจะสุกทั่วถึงกันตกลงก็200ลูก300ลูกแล้วแต่ถ้านักขัตฤกษ์ก็อาจจะมี400ลูก500ลูกหมดทุกวันวันเดียวนะหมดนี่ใกล้จะหมดละเอาผ่านไปเยอะก็ตอนนี้ก็100 พันลูกผ่านไปละตั้งเอกลักษณ์ไว้ต้องใส่จีนขายแล้วมันจะไวหน่อยมีแปะกล้วยกุ้งเชียงไข่เค็มมีหมูแล้วก็มีเห็ดมีกุ้งรวมๆกันละ9อย่าง9อย่างสุดๆแล้ว9อย่าง มันโถหอมมากเป็นไส้ฟักทองนะแล้วก็ไส้เผือกจะมีกลิ่นรสชาติหอมกินแล้วถ้าไม่อร่อยนะรับยินดีคืนเงินเลยอร่อยมากหอมมากกินกับเปล่าก็ได้กินกับกาแฟก็อร่อยมีกรอบก็อร่อยเนี่ยจะหมดแล้วนะมีกรอบนี่มีกรอบนะมีกรอบจะมีรสชาติส้มซ่าจะอร่อยมากเลยแล้วมีมะขามอ่อนๆจะอร่อยรสชาติจะไม่จัดมากกำลังดีกินเล่นๆเล่นๆไปมากินหมดกล่องเลยอร่อยอร่อยอร่อยจริงๆหมดทุกวันทำวันเดียวหมดทุกวันคือตลาดเนี่ยเราเป็นคนผมเนี่ยเป็นตัวตั้งตัวตีนะเคยชวนชาวบ้านนะว่าให้มาขายของกันแล้วชาวบ้านถามว่าใครจะมาเที่ยวตลาดคนใครจะเข้ามาเที่ยวมันเงียบๆใช่ไหมบอกก็ลองดูก็ร่วมมือกับทางเทศบาลก็ไปเกณฑ์คนมาประชุมกันแล้วก็หาวิธีว่าเราจะขายอะไรกันเป็นที่มาของทุกวันนี้พอชาวบ้านได้ขายเสาแรกคนเต็มตลาดเลยก็เลยขายกันไปเรื่อยทุกคนก็มีไอเดียขึ้นมาผมก็คิดริเริ่มแต่งชุดจีนเป็นคนแรกนะวันธรรมดาก็ปิดบ้านเงียบทำเกษตรพอถึงวันเสาร์ทีหนึ่งก็ออกมาสนุกสนานอย่างเงี้ยได้ขายของขายวันเดียวไม่รวยหรอกขายสนุกสนุกลูกไล่เลียวไล่เลียวก็ยินดีต้อนรับนะตลาดจีนบ้านชากแง้วอยู่อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรี ก็มาที่นี่นะเปิด3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มหาไม่ยากนะครับก็หาที่จอดรถมากมายเลยแล้วก็แวะมาเที่ยวกันเฉพาะวันเสาร์วันเดียวนะอย่ามาวันอื่นนะมาวันเสาร์3 โมงเย็นถึง3 ทุ่มนะครับก็ยินดีนะรายการเปรี้ยวปากถ้าใครได้ดูได้ชมแล้วก็มากินบ๊ะจ่างนี่จะมีโปรโมชั่นแถมให้ใครดูรายการเปรี้ยวปากแล้วมาก็บอกได้เลยพอ30 บาทนะที่สำคัญกินแล้วรวยกินแล้วรวยกินแล้วรวยไล่เลียวไล่เลียวกินแล้วรวยกินแล้วรวย